โดยผ่านทางกางเขนของพระเยซูคริสต์ เราได้รับการเสริมกำลังจากพระเจ้าแล้ว และนี่คือ ข้อพระคัมภีร์พระสัญญาของพระเจ้าในช่วงเวลาที่ท้อใจ เศร้าใจ หมดกำลังใจ หากคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เผชิญความท้อใจ เศร้าใจ หรือหมดกำลังใจ เมื่อคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและหมดเรี่ยวแรง ขอหนุนใจคุณว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับคุณ พระองค์พร้อมที่จะรับฟังและจัดเตรียมสิ่งต่างๆให้กับคุณ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของคุณ เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามลำบาก พระเยซูตรัสว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อยเป็นสุข ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปด ก่อนที่คุณจะเริ่มฟังข้อพระคัมภีร์พระสัญญาในช่วงเวลาที่ท้อใจ เศร้าใจ หมดกำลังใจ ขอหนุนใจให้คุณได้พูดสารภาพความเชื่อของคุณ ตามถ้อยคำสารภาพความเชื่อดังนี้
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับจิตใจอันเข้มแข็งของลูก เป็นความเข้มแข็งของพระองค์ที่อยู่ในลูก ลูกคนเดิม คนขี้อ่อนแอ ขี้แพ้ ที่ชอบจมอยู่กับความสงสารตัวเอง ชอบแช่อยู่ในความอ่อนแอนั้น ได้ตายไปกับพระองค์แล้วที่กางเขน ลูกคนใหม่คนนี้ ที่มีชีวิตอยู่ในเวลานี้ เป็นคนใหม่ในพระองค์แล้ว ลูกไม่ใช่คนขี้แพ้ ไม่ใช่คนขี้ท้อใจ เพราะพระองค์คือความหวังใจของลูกเสมอ ลูกมีความยินดี เพราะความยินดีในพระเจ้า คือกำลังของลูก ลูกไม่เคยหมดกำลัง เพราะพระองค์คือกำลัง คือเรี่ยวแรง คือความแข็งแกร่งของลูก ลูกได้รับความหวังกำลังใจ ขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
ขอหนุนใจให้คุณฟังและใคร่ครวญพระสัญญาของพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ สิบ ข้อ สิบเจ็ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะพบประสบการณ์ในการได้รับกำลัง รับการหนุนจิตชูใจจากพระเจ้า ผ่านการฟังและใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์ พระสัญญาของพระเจ้าในช่วงเวลาที่ท้อใจ เศร้าใจ และหมดกำลังใจนี้
ข้อพระคัมภีร์พระสัญญาของพระเจ้าในช่วงเวลาที่ท้อใจ เศร้าใจ จากพันธสัญญาเดิม
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิจ เป็นที่อาศัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รองรับท่านอยู่ พระองค์ทรงผลักศัตรูให้ออกไปพ้นหน้าท่าน และตรัสว่าจงทำลายเสีย เนหมีบทที่ แปด ข้อ สิบ อย่าโศกเศร้าเลยเพราะความชื่นบานของตนในพระยาเวห์เป็นกำลังของท่าน โยบบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบ ดูเถิด พระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งคนดีพร้อม และจะไม่ทรงค้ำจุนผู้ทำชั่ว สดุดีบทที่ สี่ ข้อ สาม จงทราบเถิดว่า พระยาเวห์ทรงแยกผู้จงรักภักดีไว้สำหรับพระองค์พระยาเวห์ทรงสดับฟังเมื่อข้าพเจ้าทูลพระองค์ สดุดีบทที่ ห้า ข้อ สิบสอง ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงอวยพรคนชอบธรรม พระองค์ทรงคุ้มครองพวกเขาไว้ด้วยความโปรดปรานประดุจโล่ สดุดีบทที่ เก้า ข้อ สิบ ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบสาม ถึง สิบสี่ ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า ข้าพเจ้าจะเห็นความดีของพระยาเวห์ในแผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระยาเวห์ จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออ จงรอคอยพระยาเวห์ สดุดีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด ขอพระยาเวห์ประทานกำลังแก่ประชากรของพระองค์ ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรประชากรของพระองค์ให้สมบูรณ์พูนสุข สดุดีบทที่ สามสิบ ข้อ สิบเอ็ด พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์ของข้าพระองค์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงถอดเสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออก และทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี สดุดีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ จงเข้มแข็งและให้ใจของพวกท่านกล้าหาญเถิด ท่านทุกคนผู้รอคอยพระยาเวห์ สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบแปด พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้สิ้นหวัง สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบเก้า คนชอบธรรมอาจมีความทุกข์ใจหลายอย่าง แต่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้เขาออกมาให้พ้นหมด สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก สดุดีบทที่ ห้าสิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย สดุดีบทที่ หกสิบ ข้อ สอง เพราะว่าดูสิ ความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลก และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลาย แต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้า และพระสิริของพระองค์จะปรากฏเหนือเจ้า สดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อ ยี่สิบหก ร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจ และเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ สิบสี่ ถึง สิบห้า พระเจ้าตรัสว่า เพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขาให้พ้นภัย เราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เขาจะร้องทูลเรา แล้วเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยกู้เขา และให้เกียรติเขา สดุดีบทที่ เก้าสิบสี่ ข้อ สิบเก้า เมื่อความกังวลมีมากในใจข้าพระองค์ การปลอบโยนของพระองค์ก็ทำให้จิตใจข้าพระองค์ปีติยินดี สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อสิบสามถึงสิบสี่ บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์เองทรงรู้จักโครงร่างของเรา พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลี สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อยี่สิบแปด ข้าพระองค์ร้องไห้ด้วยความโศก ขอทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดข้อเจ็ด แม้ข้าพระองค์เดินอยู่กลางความยากลำบาก พระองค์ทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ พระองค์เหยียดพระหัตถ์ออกต่อต้านความกริ้วของศัตรูของข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็ช่วยข้าพระองค์ให้รอด อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อยี่สิบเก้า พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และผู้ไม่มีพลังนั้น พระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามสิบเอ็ด แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย อิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อสอง เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า และเมื่อข้ามแม่น้ำ มันจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าเดินผ่านไฟ เจ้าจะไม่ถูกไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้า อิสยาห์บทที่ห้าสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด แล้วพวกที่ไถ่ไว้แล้วของพระยาเวห์จะกลับมา และจะมาอย่างซิโยนด้วยการร้องเพลง ความชื่นบานเป็นนิจจะอยู่บนศีรษะของพวกเขา เขาจะได้รับความชื่นบานและความยินดี ความโศกเศร้าและการถอนหายใจจะหนีไป เยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ด พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า เพลงคร่ำครวญ บทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ข้าพเจ้าหวนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงมีความหวัง ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก จิตใจข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์ ฮาบากุกบทที่สอง ข้อสองถึงสาม แล้วพระยาเวห์ตรัสตอบข้าพเจ้าว่า จงเขียนนิมิตนั้นลงไป จงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้ชัดเจน เพื่อให้คนที่วิ่งอ่านได้คล่อง เพราะว่านิมิตนั้นยังรอเวลาของมันอยู่ มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จ มันจะไม่มุสา ถ้าดูช้าไป ก็จงคอยสักหน่อย มันจะมาถึงแน่นอน คงไม่ล่าช้านัก
ข้อพระคัมภีร์พระสัญญาของพระเจ้าในช่วงเวลาที่ท้อใจ เศร้าใจ จากพันธสัญญาใหม่
มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่ คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจ มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปด บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งอย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลย พวกท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลยยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสาม เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว โรมบทที่ห้าข้อห้า และความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว โรมบทที่แปดข้อสิบแปด ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบัน ไม่ควรจะเอาไปเปรียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราในอนาคต โรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปด เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ โรมบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ด แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย โรมบทที่สิบห้าข้อห้า ขอพระเจ้าผู้เป็นแหล่งความทรหดอดทน และการหนุนใจ ทรงช่วยให้ท่านทั้งหลายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยพระเยซูคริสต์ โรมบทที่สิบห้าข้อสิบสาม ขอพระเจ้าแห่งความหวัง โปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด สาธุการแด่พระเจ้าผู้ประทานชัยชนะแก่เราโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหว จงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่า ในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสามถึงห้า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระเมตตากรุณา พระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า เพราะความรักของพระคริสต์มากท่วมท้นเราอย่างไร การหนุนใจของพระคริสต์ก็มากท่วมท้นเราอย่างนั้น สองโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่ แต่ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัย ในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์ และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเรา สองโครินธ์บทที่สี่ข้อแปดถึงเก้า เราเผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ไม่ถูกบดขยี้ เราสับสนแต่ก็ไม่หมดหวัง เราถูกข่มเหง แต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีให้ล้มลง แต่ก็ไม่ถูกทำลาย กาลาเทียบทที่หกข้อเก้า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงสิบเก้า ขอให้ตาใจของพวกท่านสว่างขึ้น เพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่าน ในการทรงเรียกพวกท่านนั้น และรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไร และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้น เป็นฤทธิเดชเดียวกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์ เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบหก ข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้มแข็งภายในจิตใจ ด้วยฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณของพระองค์แก่พวกท่าน ตามพระสิริอันอุดมของพระองค์ เอเฟซัสบทที่สามข้อยี่สิบ ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหก ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่า พระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ด อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด ให้พวกท่านมีกำลังด้วยฤทธานุภาพทั้งสิ้นตามอานุภาพแห่งพระสิริของพระองค์ เพื่อให้ท่านมีความทรหดอดทน และมีความอดทนในทุกสิ่ง พร้อมทั้งมีความยินดี โคโลสีบทที่สามข้อสิบห้า และจงให้สันติสุขของพระคริสต์ นำพาจิตใจของท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกัน ก็เพื่อสันติสุขนี้ และจงมีใจขอบพระคุณ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบหกถึงสิบแปด จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ ฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบห้าถึงสิบหก เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ทรงเคยถูกทดลองใจเหมือนเราทุกอย่าง ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาป ฉะนั้นขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ ฮีบรูสิบข้อยี่สิบสาม ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ ฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบห้าถึงสามสิบหก เพราะฉะนั้นอย่าละทิ้งความไว้วางใจของท่าน อันจะนำมาซึ่งบำเหน็จยิ่งใหญ่ ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความทรหดอดทน เพื่อท่านจะสามารถทำตามพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วท่านก็จะได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้น ฮีบรูบทที่สิบสองข้อสาม ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ทรงยอมทนต่อการคัดค้านของคนบาป เพื่อท่านจะไม่อ่อนล้าและไม่ท้อใจ หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ด จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย วิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่ พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว พระสัญญาเป็นสิ่งที่เราสามารถได้รับ เพราะผู้ประทานคือพระเจ้า สิ่งที่เราทำก็คือ เราต้องรับเอาด้วยความเชื่อ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะได้รับตามพระสัญญาของพระเจ้า